คือจะบอกว่าดวงเปิ้ลเนี่ย จะไปเป็นศัตรูกับใครนี่ยากมาก
แสดงว่าคนที่มาเกลียดเปิ้ลนี่ต้องเลวมากต้องแย่มาก
เขาเป็นคนใจดีแต่คนที่เข้ามาทำร้ายเขาส่วนใหญ่พอโมลาขึ้นเป็นคนใกล้ตัวเลย
ฮะ
คนใกล้ตัวที่เราไว้ใจเขา พอบางอย่างเราทำแล้วเขาไม่ไม่พอใจไม่ได้ผลประโยชน์อย่างที่เราต้องการ เขาอาจจะกลายเป็นศัตรูกับเรา
อ่ะเรื่องต่อมาแฟน
ดูดิ
โห
คือยังไงก็ได้แฟนรวย แต่ใบนี้ขึ้นอีกแล้วนะ คือของเปิ้ลนี่นะ ณ นาทีเนี้ยถ้าถามว่าระหว่างแฟนความรักกับเรื่องงานกับเงิน เขาสนใจงานกับเงินมากกว่า
ครับ
ใช่ใช่
เขาสนใจความมั่นคงมากกว่า เขาต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่าความรัก
ครับ
จะบอกเลยว่ายังไงดวงนี้ก็ได้แฟนที่รวยมีทรัพย์ มีชื่อเสียง และมีความมั่นคงฐานะดีกว่าครอบครัวนี้
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับใครไม่เชื่อกูเชื่อมาแล้วครับทุกวันที่สิบ
สวัสดีครับกราฟครับสวัสดีครับ
ยี่สิบ สามสิบเรามาเจอกันแล้วก็นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พาอาจารย์พรหมยานมานอกสถานที่มาเปิดไพ่วันนี้น่าสนใจที่เชิญอาจารย์มาเพราะว่ามีน้องนักแสดงคนหนึ่งที่กำลังมีแววว่าจะมาแหละแล้วก็เปิดธุรกิจใหม่คือทำร้านกาแฟ
สามสิบ ครับ ใช่ ครับ ครับผม
วันนี้สิ่งที่น้องเขาอยากรู้และกราฟอยากรู้คือน้องเขาจะรวยกับธุรกิจเครื่องดื่มไหมครับ
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูไพ่นะครับ ไพ่ของน้องสามใบนะครับ ใบที่เด่นคือไพ่พระนางเบญจกัลยาณีปีกุล มันหมายถึงน้องคนนี้รวยและมีความอุดมสมบูรณ์ เรายั่งยืนด้วยนะครับ
อ่ะรวยน่าสนใจใครอยากรู้ว่าน้องคือใครแล้วก็เคล็ดลับความรวยจะเป็นยังไงไปคุยกับน้องเขาครับอาจารย์เดี๋ยวไปบอกน้องเขาคงดีใจ
ใช่ ยินดีครับ ครับ
มาที่นี่อย่างแรกคือฮวงจุ้ยดีนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่ลมลมดีมาก
ลมดีมากเลยแล้วโฟลว์แล้วเข้ามาแล้วรู้สึกสบายสบายตาสบายใจอะครับว่าแค่ชัยภูมิมันก็ได้เปรียบแล้วนะอาจารย์เนาะ
ครับ ใช่ ก็มีสวนครับ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นแหล่งที่คนอยู่อาศัย
อืม
พอน้องเขามาเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยู่ที่นี่
มุมดีด้วยอ่านี่ไงครับร้าน Design Room นะครับมีมีเป็นกาแฟแล้วก็มีเป็น corner ทำผมเล็กๆด้วย
ครับมาเราเข้าไป
อาจารย์เชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแอปเปิลอาจารย์เชิญครับโหต้องบอกว่าอาจารย์
สวัสดีครับ
คือร้านเนี้ยที่อยากพามาเจอน้องแอปเปิลเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมอย่างแรกที่กราฟชอบคือฮวงจุ้ย
<laughs> ครับ ใช
แล้วอย่างที่สองคือกาแฟอร่อยมากจริงๆเพราะว่า
่ อื ม
อันนี้แก้วแก้วที่สองแล้วนะปกติไม่เคยกินกาแฟสองแก้วต่อวัน
โอ้ย
ร้านน่ารัก
ครับ
ฮวงจุ้ยดีชัยภูมิดีแอปเปิลเมื่อกี้ก่อนก่อนที่พี่ออกไปรับอาจารย์เมื่อกี้เปิดไพ่แล้วใบสามใบ
ใช่
ค่ะ
ข่าวดี
ค่ะดีว่า
อาจารย์บอกว่าร้านนี้จะรวย
อุ้ยรวยจริงหรือเปล่า
จริงจริงเมื่อกี้ไพ่สามใบดีหมดเลยมีไพ่เบญจกัลยาณีนะเรื่องอาหารการกินทำอะไรก็ขึ้นเกี่ยวกับการ
ใช่ครับปีกุล ใช่
ค่ะ
กิน
โอ
แล้วก็แอปเปิลมีคำถามที่อยากจะถามอาจารย์อีกหลายคำถามเลย
้
ได้ เดี๋ยวเราคุยกัน
ไปไปหาที่นั่งคุยเปิดไพ่กันเลย
หนูจะรวยไหมคะ
ยินดีครับ เดี๋ยวคุยกัน
เออได้ได้ค่ะ
เชิญครับ อร่อย อ่ะเปิ้ลเดี๋ยวก่อนจะเข้าคำถามที่เปิ้ลอยากทราบพี่จะให้เปิ้ลดูก่อนว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์เปิดไพ่สามใบแล้วบอกว่าเปิ้ลจะทำธุรกิจเนี้ยรวยอ่ะ
ครับ คือไพ่ที่เด่นของเขาคือไพ่พระนางเบญจกัลยาณีปีกุลฮะมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์และร้านอาหารของกินนะครับโดยตรง
ครับ โดยตรง ครับ
ไพ่พระทักษะนะครับมันจะพูดถึงเรื่องของการบนบานศาลกล่าวการสวดมนต์การขอพร
ครับ
หรือบุญเก่าที่เขาทำอยู่
ครับ
นะครับฉะนั้นที่นี่อธิษฐานนิดหนึ่งนะครับส่วนใบที่สามเนี่ยพระแม่คงคาราศีกุมเนี่ยมันแทนงานวงการสื่อ
ครับ อืม
สื่อสารมวลชนที่จะไปได้เรื่อยๆและยั่งยืนยาวนาน
อืม
ดวงเปิ้ลอาจจะไม่ดังแบบบูมไม่ใช่นะมันจะไปเรื่อยๆและและยั่งยืน
แล้ว แบบนี้ดีกว่านะเปิ้ลเนาะกินยาว
นะครับ กินยาวๆใช่ครับ
ใช่
ๆไม่ไม่ได้เป็นพลุดอกไม้ไฟเราเป็นไฟฟ้า
ใช่
ไปยาว
ถือว่าทำร้านอาหารรุ่งครับรุ่งและรวยได้
ๆดี กับถามแทนน้อง
ครับ
ที่บอกว่าสถานที่เนี้ยต้องขอต้องอธิษฐานขอกับอะไรอธิษฐานยังไงครับอาจารย์
จริงๆพระทักษะเนี่ยมันพูดถึงการขอเจ้าที่อยู่แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
เปิ้ลเนี่ย อ่า
อ๋อใช่ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเวลาที่เขาทำร้านเนี่ยตื่นเปิดร้านก็ขอเจ้าที่ขอให้มีลูกค้าสม่ำเสมอจะไม่ขาดทุน
ครับ
จะมีแต่กำไร
ครับ
นะครับ
ใช่
เปิ้ลทำอยู่ใช่ไหมเออเยี่ยมเมื่อกี้
ทำทำ ขอขอครบ
เมื่อกี้เข้ามาเห็นสมเด็จองค์ปฐม
ใช่
องค์สวยมากคือถ้าใครมีสมเด็จองค์ปฐมติดบ้านติด
โชคลาภไม่ขาดสายอยู่แล้ว
ร้านค้า
อ๋อ
โชคลาภไม่ขาดสาย
นะครับ แต่ไพ่พระทักษะเนี่ยเขาก็ยังกังวลกับเรื่องของการหมุนเวียนในธุรกิจนะเขายังรู้สึกว่ายังไม่ได้อย่างที่เขาตั้งใจ
ใช่ไหม
เขายังกังวลเรื่องรายจ่ายเรื่องรายรับอยู่
ใช่ค่ะจริง ค่ะ
นะครับ
อีกนิดนึง
ใช่เลย
<laughs>
อ่ะอันนี้เป็นไพ่ที่นี่ขนาดยังไม่บอกวันเดือนปีเกิดนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือเปิดไพ่ที่กราฟถามอาจารย์คำถามแรกคำถามเดียวอ่ะทีนี้เปิ้ลอยากทราบเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
ครับ
เรื่องเอ่อการงานก่อนนะคะ
การงานจริงพอวันเดือนปีเกิดของเปิ้ลนะวันที่พฤหัสใช่ไหมฮะยี่สิบนะครับมิถุนาสองห้าสามเก้าปีชวดคือในจังหวะเนี้ยเขาที่บอกเปิ้ลมาเขาจะติดกับเรื่องของการเรียนอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
คราวนี้ถ้าอยากถามงานภาพรวมให้เปิ้ลใช้มือซ้ายหยิบสามใบ
มือซ้ายอีก
ครับ
ใช่ครับ
สามใบ
สามใบ
พระแม่มาทรงเสือนะครับพระราหูเห็นไหม
อืม อืม
พระราหูใหญ่นะครับแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะครับจะไพ่ไก่ทองปรับชาละวันนะ
ครับ
คราวนี้ดูไพ่ที่น่าสนใจคือไพ่น่าสนใจคือไพ่ราหูเวลาขึ้นราหูคนจะตกใจ
ครับ
จริงๆในส่วนของเปิ้ลเนี่ยเนื่องจากเขาทำงานวงการบันเทิงมันมันถูกโฉลกกับตัวเขาแต่ไพ่ไก่ทองปัชรวันเนี่ยมันพูดถึงมันมีการแข่งขันกันสูง
โดยตรง ครับ ครับ
มี waiting list ที่รออยู่เยอะ
ครับ
ฉะนั้นงานที่เขาทำอยู่เนี่ยมันจะโดนแย่งชิงไปเป็นเรื่องปกติเพราะเขายังไม่มีชื่อเสียงมากคราวนี้ไพ่แม่มาทรงเสือเนี่ยจริงๆดวงเนี้ยเป็นดาราอย่างเดียวไม่ได้นะเขาต้องทำธุรกิจเพราะเขาชอบทำธุรกิจฉะนั้นถ้าถ้านาทีนี้จะบอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเรื่องของงานวงการบันเทิงเนี่ยยังขึ้นขึ้นลงลงไม่นิ่งเหมือนราหูอะครับเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวดับ
ครับ
แต่ให้คุณกับคนที่ทำงานอาชีพนี้นะเพราะต่อไปมันถ้าเกิดมันติดแล้วมันจะติดยาว
ติดเลย
แต่ตอนนี้มันเหมือนจุดไม่ติดอะเพื่อน
ครับ
งานก็จะมันจะซาพักๆได้ก็หายไปได้แล้วก็หดไปเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันมีคู่แข่งเยอะตัวเลือกเยอะแต่ถ้าธุรกิจที่เขาทำอยู่เนี่ยเขากำลังขี่หลังเสือ
ครับ ครับ
แสดงว่าถ้าเกิดเขา control ได้ทุกอย่างได้ธุรกิจจะไปพร้อมกับวงการดาราใช่ครับ
ไปยาว ดีเนาะคือมันเป็นเหมือนคือมันมันแปลกศาสตร์ไพ่พรหมญาณเนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งคือมันลิงก์กับเบญจกัลยาณีเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าเรื่องธุรกิจของกินอันนี้บอกว่าให้ทำคู่กับการแสดง
ใช่ครับ ถูก
อืม
อืม
ตอนนี้งานเป็นไงฮะ เป็นอย่างที่ผมบอกไหม
เป็นเป็นค่ะ
เห็นไหมคือเข้าราหูเนี่ยมันเวลามันอมมันยังไม่สว่างมันมันยังไม่สว่างพระอาทิตย์ยังไม่คลายพระจันทร์ยังไม่คลายตามวันเดือนปีเกิดของเขาอายุเขาเนี่ยดาวศุกร์เขาเด่นมากอีกสองปีอายุยี่สิบหกเต็มเนี่ยงานวงการบันเทิงจะเข้ามาสมบูรณ์แบบมาก
ครับ สมบูรณ์
ค่ะ
ฉะนั้นระหว่างนี้ฝึกตัวเอง
ฝึกตัวเอง
ค่ะ
อันนี้คือบ้านเลขที่ของร้าน Design Room สามสี่เก้าทับหนึ่งสี่
ใช่
ครับ
ถ้าเกิดในเลขศาสตร์เลขนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
คือเลขแบบนี้ต้องบอกว่าร้านเนี่ยทำด้วยความบังเอิญไม่ได้ตั้งใจทำ
จริงไหมครับเปิ้ล
ใช่จริงจริงเลยค่ะ
เป็นมายังไงครับ
ก็คือเหมือนประมาณว่ามันเราอยู่ในในคอนโดนี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดใช่แล้วทีนี้หนูข้างบนเขาก็ปิดปิดเหมือนฟิตเนสหนูก็เลยมา
ครับ
อ่า
วิ่งข้างล่างเออแล้วทีนี้แล้วที่หนูหนูหนูอยู่กับเพื่อนหนูก็วิ่งกับเพื่อนเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็เขาก็เขียนว่าป้ายให้เช่า
อืม อืม
บอกเฮ้ยงั้นทำเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันทำโดยบังเอิญ
ใช่ใช่
แล้วเป็นไงบ้างครับด้วยตัวเลข
ทำโดยบังเอิญพอทำโดยบังเอิญในช่วงแรกจะมีปัญหาเยอะอย่างช่วงนี้เขาก็จะเริ่มท้อๆว่ามันทำไมมันไม่รายรับรายจ่ายมันไม่ cover มันยังติดติดขัดขัดอยู่
ใช่
แต่ต้องบอกว่าด้วยตัวเลขแบบนี้มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็คือต้องใช้เวลาหนึ่งปีมันถึงจะเสถียร
ครับ
ระหว่างนี้ก็แนะนำว่าเป็นช่วงการปรับปรับตัวแต่ผมไม่ค่อยห่วงนะด้วยเลขที่แบบนี้คือยิ่งแอปเปิลเนี่ยเขาไหว้พระสวดมนต์อยู่แล้วขอเจ้าที่อยู่แล้วยังไงก็ไม่ขาดทุน
ยังไงก็ติด
แต่ยังไม่ได้กำไรมากอย่างที่ตั้งใจ
ใช่
ใช่ไหม
เรื่อยๆค่ะ
เออเรื่อยๆเห็นไหมฮะ
โดนกันหมดนะเปิ้ลนะยุคนี้อ่ะ
ใช่ใช่
ครับ
คำถามต่อไปอยากถามอะไรครับเชิญครับ
การงานไปแล้วขอการเงินก็ได้
ได้ครับหยิบสามใบ
อ่ะขอให้เปิ้ลดูก่อน
คือเปิ้ลดูอาจจะไม่ค่อยเข้าใจแต่ผมเห็นไพ่แล้วจะขำ
โอเค
<laughs> เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยไพ่พญาผลิตจากบุรุษการมาแทนคนที่ภาวะการเงินที่เป๋ไปเป๋มารายได้ที่ไม่เสถียรเลยงานที่ไม่นิ่งเลยนะครับส่วนไพ่ขงเบ้งนี่ต้องบอกว่าเขาเขาเป็นคนที่ฉลาดเขาสามารถหมุนเงินจากทางหนึ่งไปทางหนึ่งได้ส่วนไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณเนี่ยต้องบอกว่ามันได้รับการช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่หรือเงินหรือผู้ใหญ่ก็ได้ที่มีเงินเย็นคอย support อยู่หรือหุ้นส่วนก็ได้นะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เขาไม่ไม่กังวลมากว่ามันจะถึงที่สุดคำว่ายากจนหรือว่าติดขัด
อืม
เป็นว่าถ้าภาวะเงินเงินใบแรกจะรู้เลยว่าตอนนี้มันสเปะสปะไม่นิ่งเลยหมุนไปหมุนมา
เออหมุน
จริงไหม
นะฮะ
หมุนอยู่ค่ะ
โอเค
แต่หมุนทันทุกที
อ่า
เออหมุนหมุนทันค่ะ
เออ แต่เครียดนะ แต่เครียด
แต่มันแต่มันจะผ่านไปได้ใช่ไหมครับ
มันจะผ่านไปได้ด้วยตามอายุของเขากับทำเลของที่ตรงนี้
ครับ ครับ
แล้วงานที่เขายังไม่นิ่งประกอบกับจังหวะดวงเขายังไม่เปิด
อืม
อืม
โอเค
เออ
ใช่ไหมน้องเปิ้ล
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ไพ่ไพ่ไพ่พญาพาลีเมื่อกี้จะบอกเลยเปิ้ลเองก็คิดจะทำธุรกิจตัวใหม่นะ
อ่ะ อืม
อืม
หาอะไรใหม่ทำด้วยนะ
ใช่
ถูกไหมฮะ ซึ่งดีด้วยนะไม่รู้เขาจะทำอะไร
ทำเกี่ยวกับอะไรพอบอกได้ไหมครับตอนนี้
ก็หนูคุยกับเอ่อแม่มิ้งอยู่ว่าจะทำเกี่ยวกับเอ่อขายกระเป๋าออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋อ
เออ
เข้าทางเลย
เข้าทางเลย
เข้าทางเลยอ่ะเชิญคำถามต่อไป
จะบอกว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดเขาจะทำออนไลน์อ่ะไพ่ไพ่ราศีกุมอ่ะเขาทำได้และดีด้วยนะ
ค่ะ
รวมถึงไพ่เมื่อกี้ที่พูดถึงอ่ะไพ่ขงเบ้งกับไพ่พระนารายณ์พรหมศิลป์นะคือเขาทำได้ดีเลยนะเรื่องธุรกิจออนไลน์
อืม
โดยเฉพาะต่างประเทศ อืม
อืมเกี่ยวกับต่างประเทศ
ใช่สินค้าต่างประเทศหรือขายออกต่างประเทศก็ได้นะครับ
ค่ะอืม
ฉะนั้นถ้าเกิดเปิ้ลที่จะทำธุรกิจอยู่นะเชียร์ให้ทำตัวนั้นดี
ครั้งแรกที่เจอเปิ้ลนี่รู้สึกยังไงรู้ไหมครับอาจารย์
อ่ะฮะ
เขามีมหานิยมในตัวนะ
ถูกต้องครับ
คือพอ ครั้งแรกที่เจอกันอ่ะมันไม่มีอะไรมากั้นคือเรารู้สึกว่าเขาเย็นนะเขาเย็นเหมือนรู้จักกันมานานอันอันนี้ก็ว่าคือจุดดี
สบายๆเหมือนน้อง อีกอย่างที่จะบอกเปิ้ลคือพอเปิ้ลเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเปิ้ลจะเป็นคนมีเหตุคิดเยอะมีเหตุผลเยอะ แล้วก็ ชั่งระหว่างผิดกับถูกอยู่ตลอดเวลา บางทีมันทำให้กรอบตรงเนี้ยเวลาทำวงการบันเทิงอะถ้าพูดง่ายๆนะมันต้อง outstanding อะต้องไม่คิดเยอะ
อ่าใช่
ยกตัวอย่างนะถ้าสมมติวันนี้ใส่ชุดอย่างเงี้ยผมว่าไม่ผ่านโปรดิวเซอร์บอกเอ้ยเว้าหน่อยเปิ้ลก็เริ่มคิดแล้วเอ้ยเว้าไม่ดีภาพลุกลุกไม่ได้อะไรเงี้ยเขาจะค้านในใจนะแต่เขาจะทำผมอยากจะบอกว่าวันนี้วัยเป็นวัยที่เปิ้ลกำลังสวยสวยสดงดงามเนาะ
อ่า ค่ะค่ะ
อ่า
อยากทำอะไรที่มันเป็นการ ขายในสิ่งที่ตัวเองถนัด
อืม
ความสวยงามความเซ็กซี่หรืออะไรแล้วแต่เนี่ยไปคิดใหม่นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเปิ้ลจะไปได้ไกลกว่านี้
อืม
ไม่ไม่ลุกเรียบร้อยแบบเนี้ยเปิ้ลจะดังเร็ว
อืม
ลองไป apply ดูแต่ไม่ถึงกับโป๊
ได้
เพราะว่าดาวดาวพระพระราชบดีเขาคุมเกินไป
เพราะว่าเป็นวัยที่สะพรั่ง
อืม
เขาคุมทำให้เขาอยู่ในกรอบเกณฑ์ที่ ที่อยู่ในหัวโบราณนะ
ครับ
อามน่าจะรู้อยู่
อืม
ถ้าอาจารย์บอกว่าดวงเปิ้ลยังไม่เปิดเนี่ยเปิ้ลจะต้องไปไหว้หรือว่าต้องบูชาหรือว่าต้องขออะไรเป็นพิเศษไหมครับอ่าเชิญ
ลองหยิบไพ่สามใบไหม
ได้ได้
ครับ
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนจะขึ้นไหม
ได้ได้
สนุกเนาะ
สนุก
นี่เดี๋ยว
<laughs> อุ๊ยอันเดิม
อันเดิมขึ้นอย่างเงี้ยไพ่พระเทวฤาษีไพ่ราหูขึ้นอย่างเงี้ยไหมฮะคือใบนี้น่าสนใจจริงๆเป็นไพ่ราหูเนี่ยราหูเล็กอันนี้เรียกราหูเล็กราหูเล็กคือยังไม่ใหญ่มาก
อืม ฮะ ครับ
แสดงว่าตอนนี้งานที่เขาทำอยู่ในวงการบันเทิงก็ยังแบบ ไม่เยอะไม่ไม่ชุกอ่ะเพราะยังเป็นราหูเล็กที่ยังไม่ไม่ไม่
ครับ
outstanding ไม่โดดเด่น
ครับ
แต่ถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจะควรจะไหว้เนี่ยใบเนี้ยมันแทนเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษ
ครับ
พระเทวฤาษีอ่ะคือคุณ
ครับ
พ่อแม่
พ่อคุณแม่นับถืออะไร
พ่อแม่นับถืออะไรเราก็นับถืออย่างนั้น
นับถืออันนั้นตามมาเพราะจะให้คุณและเจริญรุ่งเรืองกับชีวิต
อืม
เออ
เราเหมือนกัน
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นับถืออะไรอะครับ
พ่อแม่เหรอ
ที่พาเราไปไหว้หลัก
นับถือหลวงพ่อโสธรค่ะ
ๆอ่า
อืม
อ่าที่หลักๆที่ไปทุก
ครับ
ขอพร
ปีเขาเขาจะ
ขอพร
ไปไปขอพรท่านแล้วก็หารูปจำลองท่านมาไว้ลองตะจากสมเด็จองค์ปฐมอีก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ค่ะ
พี่มีเคล็ดลับอันอันอันนี้ขอนอกเรื่องนะพี่มีเคล็ดลับหนึ่งที่ครูบาอาจารย์บอกพี่นะให้สังเกตดูว่าวัดไหนที่มีพระพุทธรูปปางสมาธิวัดนั้นเงินจะเข้าวัดไม่ขาด
อืม
สังเกตดูมันก็จริงนะอาจารย์
ก็หลวงพ่อโสธรไง
วัดพระแก้ว
ใช่หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธร
ค่ะ
อย่างเงี้ยคือมันก็แปลกว่าถ้าวัดไหนมีพระประธานเป็นพระปางสมาธิอ่ะคนจะหลั่งไหลเอาเงินไปให้วัดนั้นแล้วครูบาอาจารย์บอกว่าให้อาแดบว่าให้เอาพระปางสมาธิวัดนั้นมาไว้ที่บ้านแล้วเงินจะหลั่งไหลเข้ามาเอง
ครับ อันนี้ใครไม่เชื่อกูเชื่อ
ใครไม่เชื่อกูเชื่อ
ใช่
อ่ะคำถามต่อมาครับ
<laughs>
เออ
มือซ้ายสามใบเหมือนเดิม
หุ้นส่วนค่ะ
ไพ่พระพิรุณนะฮะมันแทนการความสัมพันธ์แบบสบายๆเรื่อยๆ
โอ้ดีจังพระคเนศด้วย
คือแต่ไพ่โมลาต้องบอกสร้างปัญหาเหมือนกันต้องถามว่าหุ้นส่วนคือเขาไม่ได้ไม่มาจัดการอะไรที่นี่มากนะฮะเขาลงเงินอย่างเดียวหรือเปล่า
อ๋อก็ก็ด้วยค่ะ
เออเพราะว่าดูดูบุคลิกสองใบแล้วมันแทนหุ้นส่วนว่าเขาเป็นคนที่มีตังค์แล้วก็ทำไม่ค่อยทำงานสบายๆพอไพ่โมลาปุ๊บการบริหารการจัดการปุ๊บเนี่ยมันจะเถียงกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องกันน้อยเนื้อต่ำใจเรื่องของคนที่ทำงานหนักคนที่ไม่ทำอย่างนี้มันจะขัดกันในเชิงความคิดเพราะนั้นถ้าหุ้นส่วนแบบนี้แนะนำว่าเขาจะมาบริหารด้วยจะลำบากนะฮะ
อ๋อแล้วอย่างนี้ทำไงคะ
ไพ่โมลากราฟคิดว่าทำยังไง
ทำคนเดียวไม่น่ารอด
เขาลงเงินอย่างเดียวถ้าแนะนำว่าให้ลงเงินอย่างเดียวอย่ายุ่งกับการบริหาร มีผลประโยชน์อะไรแบ่งกันไปจบแค่นั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จะดีที่สุด
อืม
เพราะถ้าเกิดทำงานร่วมกันอันเนี้ย
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันแน่ๆอืม
ทะเลาะกันเหรอคะ ค่ะ
ได้
ขอเรื่องพ่อแม่ครอบครัวค่ะ
ครับ นี่คุณพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดไหม
อยู่ชลบุรีค่ะ
เราอยู่กรุงเทพคนเดียวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่ะดูนะไพ่ใบนี้คือไพ่สาวคนเดียวอยู่คนเดียว ผู้หญิงที่อยู่คนเดียวพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดเลยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะครับเนี่ยแม่ห่วงมากพ่อห่วงมากไพ่พ่อแม่ปรตีอุ้มลูกเห็นนะ
เป็นลูกคนเดียวค่ะ
ห่วงมาก
ลูกคนเดียว
ยัง
พ่อแม่เนี่ยห่วงมากอยากให้กลับบ้านอยากให้อยู่ใกล้ๆคือไม่
<laughs> ห่วงเป็นพิเศษ
ใช่หนูกลับทุกอาทิตย์ค่ะก็
เคยขาดกันนะ เนี่ยนี่ดูสิเปิ้ลดูเห็นไหมแม่ยังอุ้มเราอยู่เลยห่วงเราตลอดเวลากลับบ้านดูแลอย่างกับลูกไง
ค่ะ ใช่
ดูแลดีมากเห็นไหมฮะอีกมุมนึงเนี่ยแต่แม่ก็มองเห็นว่าเปิ้ลกำลังจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเพราะพี่คเนศหมายถึงวงวงการบันเทิงไงความสำเร็จไงเขาคิดว่าเปิ้ลชอบแล้วก็คิดว่าเปิ้ลน่าจะไปทางนี้ได้เขาก็อุ๊บสนับสนุนนะไม่เคยค้านนะครับไพ่เทพอาทิตย์เนี่ยผมก็ยังบอกว่า
ไพ่ดีหมดเลย
ยังไงก็มีชื่อเสียงดวงนี้นะแล้วพ่อแม่เนี่ยก็สนับสนุนแต่มุมหนึ่งเนื่องจากเขาเป็นลูกสาวคนเดียวแล้วอยู่ที่นี่คนเดียวสิ่งที่เขาห่วงคือพ่อแม่ก็จะห่วงความปลอดภัยใครจะดูแลนู่นนี่นั่นซึ่งถ้าเปิ้ลเขากลับบ้านสม่ำเสมอแล้วไม่ต้องห่วงความสัมพันธ์ก็ดี
ไพ่ดีมาก ฮะ
หนูจะร้องไห้
<laughs> ดีมากอ่ะไพ่ไพ่โหเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดีมากมีระวังนิดเดียวเรื่องธุรกิจแค่นั้นเองนะครับ
ใช่ครับ
อยากถามอะไรไหม
ถามเอ่อ
จะจะจะออฟไลน์ตอนไหนบอกนะ
ได้
แต่เป็นคำถามที่พี่ขอถามแทนเปิ้ลนะเพราะว่าชาวบ้านอยากรู้ <laughs> คำถามแรกศัตรูมีไหมควรระวังคนแบบไหน
อ่า ครับ อืม
คำถามที่สองน้องยังไม่มีแฟนถ้ามีแฟนเข้ามาจะมีช่วงไหนและเป็นคนลักษณะอย่างไร
อ่า
อ่ะคำถามแรกศัตรูก่อน
ได้ค่ะ
ครับ
จะอยากจับเลยนะคะ
สามใบครับ ศัตรูเห็นไหมคนใกล้ตัวเลยโมรา
โอ้ขึ้นอันเดิม เนี่ยมันมันมันเป็นความแปลกอย่างหนึ่งของศาสตร์ไพ่พรหมญาณ
พระแม่ธรณี นะครับแล้วก็ไพ่สัจธรรมคือจะบอกว่าดวงเปิ้ลเนี่ย จะไปเป็นศัตรูกับใครเนี่ยยากมาก
แสดงว่าคนที่มาเกลียดเปิ้ลนี่ต้องเลวมากต้องแย่มาก
เขาเป็นคน เขาเป็นคนใจดีเขาเป็นคนใจดีไพ่พระแม่ธรณีกับไพ่พระเนี่ยเป็นคนใจดีใจบุญแล้วไม่ทำร้ายใครจิตใจดีมองโลกในแง่ดีไม่ไม่โวยใครก่อนไม่วีนใครก่อนถูกปะแต่คนที่เข้ามาทำร้ายเขาส่วนใหญ่พอโมราขึ้นเป็นคนใกล้ตัวเลย
อ่า ครับ ครับ ฮะ ฮะ
คนใกล้ตัวที่เราไว้ใจเขาพอบางอย่างเราทำแล้วเขาไม่ไม่พอใจไม่ได้ผลประโยชน์อย่างที่เราต้องการเขาอาจจะกลายเป็นศัตรูกับเรา
อืม
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่เขาจะไปหาศัตรูข้างนอกแทบจะไม่มีเลยคนมาหาเอง
ส่วนมากเป็น เพื่อน เพื่อนค่ะเคยเคยแบบมีมีทะเลาะอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้
เพื่อน อืม ก็เลิกคบกันไปเลย
ก็เลิกใช่
ก็โลกซึ่งจริงๆแล้วศัตรูดวงเขาไม่ค่อยรุนแรงให้ระวังแนะนำว่าให้ระวังเรื่องต่อไปคนใกล้ตัวครับการทำสัญญาการค้าการขายอะไรพวกนี้ต้องอย่าไว้ใจ
อืม ครับ อ่า ครับ อ่าเรื่องต่อมาแฟน
เรื่องครูเรื่องครูนะฮะ
เรื่องคู่
สิบสามใบนะครับ
อ่า
ดูดิ
โห
คือยังไงก็ได้แฟนรวยแต่ใบนี้ขึ้นอีกแล้วนะนะ
แฟนรวยมากเปิ้ล
ใบเนี้ย ใบเนี้ยใบเนี้ยฮะพยารีบุษกรรมนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าหมายความว่ายังไงไพ่พระเพลิง คือของเปิ้ลนี่นะณนาทีเนี้ยถ้าถามว่า ระหว่างแฟนความรักกับเรื่องงานกับเงินเขาสนใจงานกับเงินมากกว่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เขาสนใจความมั่นคงมากกว่าเขาต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่าความรัก
ครับ
และที่ผ่านมาไพ่เพลิงเนี่ยขึ้นมานะมีความรักเมื่อไหร่มีแต่ผู้ชายใจร้อนและวุ่นวาย
อืม
วุ่นวายมากแล้วหงุดหงิด
วุ่นวาย
แล้วหงุดหงิดไม่มีความสุขพูดง่ายๆว่าจุกจิกทุกเรื่องอ่ะปวดหัวทุกเรื่องแต่ในใจของเปิ้ลจุกจิกทำไมฉันอยากหาเงินฉันอยากมีความก้าวหน้าฉันอยากเรียนจบฉันอยากมีความสุขกับเรื่องพวกนี้แต่กับสิ่งที่เข้ามาไม่ใช่เลยคราวนี้ที่กราฟถามน่าสนใจว่าต่อไปรูปร่างและหน้าตาลักษณะของแฟนเปิ้ลเป็นยังไงใบแรกนี่น่าสนใจท้าวเวสสุวรรณ จะบอกเลยว่ายังไงดวงนี้ก็ได้แฟนที่รวยมีทรัพย์มีชื่อเสียงและมีความมั่นคงฐานะดีกว่าครอบครัวนี้
โอ้ดีจัง
นะครับฉะนั้นไม่ต้องรีบเรื่องแฟนต้องถามเปิ้ลว่าระหว่างวันนี้แฟนกับเงินเลือกอะไรครับ
เดี๋ยวมาเอง เอาเงินนะเปิ้ลเนาะ
เห็นไหมเขาเลือกเงินฉะนั้นค่อยๆเลือกไปดวงของเปิ้ลนะจากวันเดือนเกิดนะฮะยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้ามันจะมาทั้งงานเงินความรักที่ดี
ฮะ โอ้โห
นะครับ
สามปีอะเปิ้ลสาสามปีแห่งการตักตวงทุกอย่างงานเงินความรักครบหมด
หนู หนูจะไม่แก่ไปใช่ไหม
ไม่ ไม่
<laughs> มาทีนี้มาหาเปิ้ลที่ร้าน ถือว่ามาอวยพรร้านใหม่เลยนะ ตอนนี้
ครับ
ร้านเปิดได้กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือน
ใช่ครับอ่ะก็มอบ
โอ้ยขอบคุณ
มอบความร่ำรวยให้นะด้วยกระเป๋ามีตังค์นะครับ
ใช่ อันนี้แกะแกะเลยไหมครับ แกะเลยแล้วให้อาจารย์อธิบายว่าทำไมเลือกสีนี้แล้วมีอะไรบ้างให้เปิ้ลได้ครับ
ได้ให้น้องเปิ้ลนะแกะ ครับ แกะได้เลยครับ
อืมสวยค่ะ
<laughs> อันนี้คือเรียกว่าสีทองคำสำริดนะครับ
นพเก้า
อืมค่ะ
ซึ่งความหมายของของคำว่าสำริดเนี่ยต่อไปนี้ขอให้เปิ้ลเนี่ยทำอะไรก็ตามเมื่อสวดพระคาถาเงินล้านแล้วใช้กระเป๋าใบนี้ขอให้งานเงินความสำเร็จสำฤทธิ์ผลโดยฉับพลัน
ครับ
นะครับฉะนั้นเป็นชื่อที่มงคลมากที่สำคัญนะครับเป็นสำริดทองก็คือพูดถึงความร่ำรวยการมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ในวงการบันเทิงนะก็จะมีเหรียญพระพิฆเนศเห็นไหมฮะลงยาด้วยเพชรนะครับแล้วก็ยันพระคาถาเงินล้านอยู่ในนี้ที่สำคัญนะครับต่อไปนี้การเงินการงานจะคล่องตัวมากขึ้นไม่ติดขัดแบบนี้อีกแล้วนะฮะเพราะว่าจะมีกระเป๋ามีตังค์
ครับ
อ่า
ซึ่งจะพกแบงค์หนึ่งดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังที่จะทำให้การเงินเนี่ยหมุนเวียนคล่องตัวไม่ขาดสายนะครับอันนี้ก็
อันนี้ขออนุญาต
ครับ
เพิ่มเติมอาจารย์คือ
ใช่
แบงค์แบงค์หนึ่งดอลลาร์เนี่ยเป็นเป็นเคล็ดลับที่มหาเศรษฐีทั่วโลกพก
ใช่
เพราะเชื่อว่าเป็นสกุลเงินที่ทรงอำนาจมากที่สุด
ถูกต้อง
ดึงดูดทรัพย์จากเงินทุกสารทิศแล้วที่สำคัญคืออาจารย์เอาพระคาถาเงินล้านกำกับอีกด้วยเพราะฉะนั้นยิ่งส่งเสริมให้เงินเนี่ยไหลมาเทมาไม่ขาดสายในกระเป๋าใบนี้
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับหัวใจของการใช้กระเป๋าใบนี้นะครับก็มันจะมีแผ่นดวงลัคนาที่ผูกวันเดือนปีเกิดของเปิ้ลไว้ในกระเป๋าแล้วมันก็จะยิ่งทำให้กระเป๋าใบนี้เป็นเอกสิทธิ์
ครับ เป็นของเปิ้ลโดยเฉพาะ
ที่ เป็นของเปิ้ลโดยเฉพาะเมื่อเปิ้ลใช้แนะนำให้ใช้พระคาถาเงินล้านสวดวันละเก้าจบและอธิษฐานให้การเงินการค้าการทำกิจการหรือการวงการบันเทิงเจริญรุ่งเรืองมีความสำเร็จก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นมีช่องใส่เรียบร้อย
ครับ อัน นี้เอาออกนี่อย่าเอาออกนะต้องเอาไว้ประจำกระเป๋าใบนี้ถือว่าเป็นกระเป๋าประจำดวงของเปิ้ลเลย
ค่ะโอ้
นะครับเขาขอมอบให้นะครับ
ไว้เก็บเงินให้เงินไหลเข้ามาไม่ออก
สวยค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างใครไม่เชื่อกูเชื่อไหม
เชื่อค่ะเชื่อเชื่อ
<laughs> ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือใครไม่เชื่อกูเชื่ออย่าลืมนะครับกลับมาพบกับกราฟและอาจารย์พรหมยานทุกวันที่สิบยี่สิบสามสิบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ยี่สิบสามสิบ
ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เปิ้ลเราคุยกันสองคน
<laughs>
ถามจริงแม่นไหมที่ดูมา
แม่นค่ะ
เรื่องอะไรแม่นสุด
เรื่องเรื่องงานกับเรื่องครอบครัวค่ะแม่นสุด
เมื่อกี้จะร้องไห้ด้วยพูดถึงพ่อกับแม่
จะร้องไห้ใช่ ใช่ค่ะตรงตรงค่ะ
ใครไม่เชื่อกูเชื่อนะ
เชื่อค่ะ